แล้วก็พี่หงนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าอยู่เมืองไทยกว่า 20 ปีนะครับพูดภาษาไทยชัดเจนเลยทีเดียวอ่ะอันนี้ก็ต้องดูกันนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็แต่ข้อสำคัญนะครับการนำเอานะครับเครื่องหมายหรือนะครับสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปใช้ถือว่าผิดกฎหมายนะครับก็อย่าหาทำครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไปกันอีกเรื่องหนึ่งนี่เรื่องสำคัญเลยนะครับยาบ้าเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามีการลักลอบแล้วก็มีการขนมากกันเลยทีเดียวนะครับกับเหตุการณ์นี้ก็เช่นกันครับตำรวจชุมพรนะครับได้มีการรวบตัวนะครับ5ผู้ต้องหาลักลอบขนยาบ้ากว่า 1.1 ล้านเม็ดนะครับคาด่านตรวจบ้านพละนะครับแล้วก็เตรียมที่จะส่งลงภาคใต้ครับกับเหตุการณ์นี้ครับที่ด่านตรวจบ้านพละนะครับในหมู่ 3 ตำบลเขาชัยลาดนะครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับทางด้านนายวิสาภูลสิริรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธงชัยนุ้ยเจริญนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรและก็ผู้กำกับของสภ.บ้านมาบออัมมาลิตนะครับและก็เจ้าหน้าที่ของกลอมนและก็เจ้าหน้าที่ทหารของมทบนะครับที่ 14 และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บ้านมาบอมาลิตนะครับนะซึ่งได้ร่วมกันแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาขบวนการลักลอบนะครับลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่เป็นชายทั้งหมด4รายและก็1หญิง1รายนะครับของกลางเนี่ยเป็นยาบ้าจำนวน 1,110,000 เม็ดและก็ยังได้ยึดรถยนต์นะครับเป็นเก๋งนะครับยี่ห้อมาสด้าสีขาวจำนวน1คันนะครับซึ่งคันแรกเนี่ยรถมาสด้านะครับในการขับแล้วก็ดูต้นทางนะครับแล้วก็คันที่3นะครับก็คือนะรถกระบะนะครับยี่ห้อโตโยต้าตอนเดียวนะครับสีขาวจำนวน1คันซึ่งมีการดัดแปลงในการขนยาเสพติดและก็ยังมีโทรศัพท์มือถือจำนวน7เครื่องนะครับสืบเนื่องอย่างนี้ครับสืบเนื่องเมื่อช่วงเช้าวันเดียวกันนี้นะครับขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับประจำด่านตรวจนะครับบ้านพละเนี่ยนะครับกำลังปฏิบัติหน้าที่บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้นะครับปรากฏว่าพบรถเก๋งมาสด้าสีขาวและก็มีชายนะครับ2คนและก็หญิง1คนเนี่ยนั่งมาในรถและก็มีการตรวจนะครับนะแหมมีการตรวจสอบกันก่อนนะครับแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยนะครับน่าสงสัยนั่นเองนะครับอีกทั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับก็สังเกตพบว่ารถเก๋งนะครับคันดังกล่าวเนี่ยได้มีการผ่านด่านไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็วนกลับมาผ่านด่านอีกรอบหนึ่งก็เป็นรอบที่2นะครับแล้วก็แม่ จึงปล่อยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยปล่อยนะครับจนกระทั่งตายใจนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็มีการจัดกำลังนะครับในการสะกดรอย แล้วก็เช็คเส้นทางนะครับของการเดินทาง แล้วก็พบว่ารถยนต์นะครับกระบะสีขาวเนี่ย1คันเนี่ยนะครับนะก็นะขณะที่นะตามทางเนี่ยขับมานะครับจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็มาตามเส้นทางขาล่องใต้นะครับพบรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยจอดนอนพักนะครับอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งก่อนที่จะมาถึงด่านประมาณสัก4กิโลนะครับเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจค้นนะครับและก็นำรถนะครับพร้อมกับชายทั้งสองคนเนี่ยนะครับกลับมาควบคุมตัวนะครับในบริเวณด่านตรวจบ้านพละนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพบของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 1,110,000 เม็ดซุกซ่อนอยู่บริเวณด้านในนะครับของกระบะนะครับซึ่งมีการดัดแปลงไว้เป็นที่เก็บยาเสพติดนะครับพอเปิดแคปออกมาดูเท่านั้นแหละครับหลังจากนั้นนะครับก็ตรวจพบเจอของกลางจำนวนดังกล่าวนะครับหลังจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะครับก็ได้มีการแจ้งให้ทางด้านผู้บังคับบัญชาทราบนะครับแล้วก็มีการประสานกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดชุมพรนะครับร่วมกันพิสูจน์นะครับจากการสอบถามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่ารับจ้างขนน่ะคนละนะครับ 20,000 บาท แล้วก็มีการจ่ายล่วงหน้ามาแล้วนะครับจำนวน 7,000 บาทโดยได้รับยาเสพติดเนี่ยมาจากเขตมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะไปส่งยังจังหวัดพัทลุงนะครับก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยจะถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับร่วมกันนะครับจำหน่ายยาเสพติดประเภทที่1ไว้ในครอบครองเพื่อการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนและก็มีผลกระทบนะครับต่อความมั่นคงของรัฐนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการสืบสวนสอบสวนนะครับเพื่อที่จะขยายผลหาเครือข่ายนะครับที่กระทำความผิดต่อไปครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
เจ้าที่ด่านตรวจบ้านพระนะครับซึ่งเป็นด่านตรวจความมั่นคงที่มีทั้งเจ้าที่ตำรวจและกำลังทหาร ร่วมกันนะครับได้จับยาเสพติดได้1,100,000 เม็ดนะครับใช้ทางท่าน เจ้าที่ชุดจับกุมนะครับได้เล่าให้ฟังนะครับ
สำหรับ ในการจับกุมยาเสพติดในวันนี้นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตให้พันตำรวจโทชาตรีทองจันทร์นะครับหัวหน้าชุดจับกุม
ครับผมเดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับท่านรองผู้การครับ รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ คือ มีการตั้งด่านตรวจนะครับ แล้วก็พบรถเก๋งนะครับ ซึ่งเป็น รถตามเส้นทางนะครับ วิ่งขับล่องไปทางภาคใต้แล้วก็เลี้ยวขึ้นกลับกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ขับ วนลงใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าที่ตำรวจจึงให้เจ้าที่ ตรวจสอบรายละเอียดนะครับ ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยมาจากไหน จะไปไหนนะครับเบื้องต้นทราบว่ามาจากทางกรุงเทพก็เลยเราก็ไล่ต่อไปว่า มีรถตามหลังมาอีกบ้างไหมก็พบรถยนต์หนึ่งคันรถกระบะคนที่บรรทุกของนะครับ เราก็เลยให้เจ้าที่ตำรวจกระจายกำลังกันค้นหานะครับ ซึ่งก็พบว่า รถของคันกล่าวนะครับ ไปจอดที่ในรีสอร์ททางขาขึ้นกรุงเทพนะครับ ก็เลยเข้าทำการตรวจสอบก็พบของกลางจำนวนดังกล่าวครับผม ส่วนรถนำนะครับ ก็พ้นด่านแล้วก็ไปจอดตรงที่รีสอร์ททางขาลงใต้นะครับ แล้วก็เข้าไปควบคุมตัวมาครับจากการสอบถามเบื้องต้นก็ยอมรับว่า นำยาบ้าดังกล่าวนะครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อจะนำไปที่พัทลุงโดยได้รับการว่าจ้างเบื้องต้นก็คนละ20,000 บาทครับต่อคนครับผม เบื้องต้นนะครับ